พร้อมนะครับ
ครับก็สวัสดีครับโดมวรนาถครับ
สวัสดีครับเบนซ์อเลิร์ครับ
ครับผม
ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราก็อ่ะบทก่อนละกันเป็นรหัสครับผม
อืม รับบทเป็นน้องคนโปรดครับ
ครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรักในรั้วมหาลัยอีกแล้วนะฮะแต่ว่ามันจะเป็น
ครับ
romantic comedy ที่มีความแบบ น่ารัก
น่าติดตามด้วยแล้วก็น่าแบบน่าค้นหาซึ่งในตัวของคนโปรดเนี่ยเราชื่นชอบในตัวของพี่รหัสเราเห็นพี่รหัสเขาตั้งแต่ปี3แล้วเนี่ยรู้สึกว่าพี่เขาออร่าจับเราเข้ามาปีหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่เขามีคนจีบเยอะจังพี่เขาทำไมมีคนติดตามเยอะจังเราก็อยากแบบพิชิตใจพี่เขานั่นเป็น
อืม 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 อืม
challenge ของน้องคนโปรดว่าจะจีบพี่รหัสได้หรือเปล่า
ครับในเรื่องนี้ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นความแบบแตกต่างกันอย่างสุดขั้วของคนโปรดกับรหัสคนโปรดก็จะเป็นคนแบบสดใสโลกสีชมพูแบบสุดสุดหลอดเลยรหัสก็จะเป็นคนแบบนิ่ง
ใช่ครับ อืม เป็นคนจินตนาการ
ขรึม แบบ
จินตนาการกันเยอะ
แบบเรียกไงอ่ะคนหนึ่งก็คือสดใสคนหนึ่งก็คือแบบกำแพงหนามากคือมันก็จะเห็นความแบบแตกต่างแต่อยู่ด้วยกันแล้วลงตัวอืม
คอนทราสต์ แตกต่างที่ลงตัว
ครับผม
การซ้อมบทแล้วก็เวิร์กช็อปแล้วตรงนี้แบบสนิทกันขนาดไหนแล้วแล้วก็เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยด้วยความที่อายุก็เท่ากันนะฮะแล้วก็ชอบอะไรต่างๆเหมือนกันอีกแบบ
โอ้ ครับ คล้ายๆกันอืม
ดูบอลด้วยกันหลายๆอย่างเหมือนกันเนี่ยก็เลยทำให้เราสนิทกันเร็วขึ้นเยอะมากๆแล้วก็เราคิดว่าเดี๋ยวในตอนถ่ายจริงอ่ะพอเจอกันมากขึ้นมากขึ้นมันก็ต้องค่อยๆสนิทกันมากขึ้นอยู่แล้วครับผม
อืม อืม ใช่มันเหมือนเริ่มทลายกำแพงไปเรื่อยๆเพราะว่าแต่ละคนมันต่างคนต่างที่มาแล้วก็โดมเองเวลาเจอตอนแรกเราก็เฮ้ยมันค่อนข้างที่จะน่าเข้าหายาก
ใช่ ใช่ เออ
พอโดมพยายามเข้ามาหาเราโดมบอกว่าเฮ้ยเบนซ์สบายๆเลยนะอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบเฮ้ยมันเหมือนทลายกำแพงไประดับหนึ่งแล้วแล้วก็ยิ่งเราชอบอะไรเหมือนกันยิ่งทำอะไรแบบเฮ้ย
อืม อืม
ชวนไปทำนั่นทำนี่หรือว่าคุยกรุ๊ปไลน์กันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละมันเป็นเพื่อนที่มันจะทำงานด้วยกันไปเรื่อย
อืม ครับผม
ทีมบอลโปรดของเราสองคน
เหมือนกันไหม
ซีนโปรดเหรอ
ๆเหมือนครับ
ที่ทีมบอลโปรด
ทีมบอล
อ๋อทีมบอล
เหมือนกันเลยครับ
ทีมเดียวกันฮะโอ้ยไม่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อายเขามากเลยตอนเนี้ย
ช่วงนี้ไม่อยากจะบอกเท่าไหร่เอาเป็นว่าดูบอลเหมือนกันแล้วกันครับ
เออ
อ๋อครับก็เป็นสิ่งที่จอยกันได้เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่านั้นเจ็บปวดลิเวอร์พูลใช่ไหม
เฮ้ยนี่
แน่เนี่ยเนี่ยนี่
นี่พูดดังๆแสดงว่าพี่เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ถึงไม่อยากบอกเขาเลย อืม
ไม่ครับผมทีมแมนยู
เออเอา
เฮ้ยโอเคเจ็บปวด
จะเปิดด้วยกัน
โอเคนั่นแหละเจ็บปวดไปด้วยกัน มันจบนะครับ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้แบบอย่างสองท่านก็มีแฟนๆมาพอสมควรแล้วแบบว่าได้เห็นกระแสกับเรื่องใหม่ยังไงบ้างครับ
ก็กระแสตอบรับดีครับผมมีทั้งแฟนๆชาวไทยและก็ชาวต่างชาติหลายประเทศมากๆครับผมแล้วก็คิดว่าพอตอนที่ซีรีส์มีการถ่ายทำมีรูปออกมามีเบื้องหลังออกมาแล้วก็ตอนที่ฉายจริงเนี่ย
ครับ อืม
แฟนๆน่าจะมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
ครับ เราเข้าไปอ่านในซีรีส์มันเหมือนเป็นเหมือนอีกหนึ่งกำลังใจอีกหลายๆกำลังใจที่เราจะทำงานไปในทุกๆซีนในทุกๆวันและที่
อืม อืม
ออกกองแล้วรู้สึกว่ากำลังใจมันเป็นสิ่งสำคัญจากทุกคน
ครับ
แล้วแบบว่ากลัวไหมกับแบบว่าเราเล่นซีรีส์วายมาแล้วบางทีเขายังติดอินเรากับคู่เก่าเรื่องเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมมองว่ามันก็เป็นแล้วแต่มุมมองคนครับผมแต่ว่าเราตอนนี้เรามาทำหน้าที่ของเราในตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเหมือนให้เกียรติกับบทละครบทใหม่ของเราแล้วก็ให้เกียรติผู้ทำงานของเรานะครับก็เลยเหมือนโดยส่วนตัวโดมเนี่ยโดมก็จะแบบเต็มที่กับงานที่อยู่ตรงหน้าอยู่แล้วครับผม
ครับ ก็เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าการเป็นนักแสดงเราต้องแสดงความเป็นมืออาชีพแล้วก็ทำงานร่วมกันเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีกำลังใจที่ดีจากแฟนๆเรามีกำลังใจที่ดีจากในตัวของโดมเองหรือว่านักแสดงคนอื่นๆเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีความสุขที่ได้ทำงานแค่นี้มันก็อบอุ่นใจแล้ว
คิวถ่ายสองคิวที่ผ่านมานี้ได้ถ่ายไปยังไง
ใช่ ตัวเราได้ถ่าย
นี่ครับคนนี้
ผมถ่ายไปแล้ว2คิวก็รู้สึกสนุกครับเพราะว่าในตัวของคนโปรดใช้ energy ทุกซีนนะครับค่อนข้างที่จะโอ้ outdoor ด้วยถ่ายในโต๊ะประจำของแก๊งคนโปรดทั้งไทยทั้งตะวันเองก็รู้สึกว่าต้องใช้พลังงานเยอะพอสมควร
อยากให้ ฝากช่องทางติดต่อของตัวเองครับ
ครับ
โซเชียล
ก็ใครที่อยากติดตามพวกเรานะครับก็เป็นโซเชียลมีเดียก็ได้นะฮะ
ครับ
ของโดมจะเป็น IG แล้วกัน ddome_w ครับผม
ครับส่วน IG ของเบนก็ b b e n Alert ครับ search ทุกแพลตฟอร์มนะครับ Ben Alert ก็ขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็
ก็ฝาก YouTube
YouTube ด้วย
Ben Alert Official ครับกด subscribe ด้วยครับ
ครับ แล้วก็โดม วรนาถ Channel ครับฝากกด subscribe เหมือนกันครับผม
แล้วก็ติดตามกับซีรีส์เนาะ
ครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามนะครับ The Theory Series ทฤษฎีรักนะครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันจริงๆนะครับอีกไม่นานเกินรอแน่นอนอยากให้ทุกคนได้ฟินจิ้น ไปด้วยกันนะครับ
รับรองว่าสนุกสุดเหวี่ยงแน่นอนครับ
สุดเหวี่ยงนะครับ
ครับ